ยาดมสมุนไพรแท้ แปด ชนิด สำหรับคนเล่นหมากรุกสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเล่นหมากรุกนานๆบางทีสมองก็ล้าจมูกก็ตันเคยไหม วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ ยาดมสมุนไพรแท้ที่รวมพลังจาก แปด สมุนไพรไทย หอมสดชื่นแถมช่วยให้โล่งโปร่งสบาย ยาดมานี้สกัดจากสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งตะไคร้ผิวมะกรูดพริกไทย ใบมะขาม กานพลูอ้อยสามส่วนมะลิแห้งและดีปลี แต่ละชนิดมีประโยชน์แบบไหนมาดูกัน ตะไคร้ช่วยเปิดทางเดินหายใจ พริกไทยแก้วิงเวียนลดความร้อนในร่างกาย กานพลูและดีปลีช่วยให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่า มะลิแห้งและอ้อยสามสวนหอมผ่อนคลายลดเครียด เหมาะมากสำหรับนักหมากรุกที่ต้องใช้สมาธิยาวๆ ยาดมานี้ช่วยให้สมองโล่งโฟกัสได้ดีขึ้น แถมไม่มีสารเคมีฉุนแบบยาดมทั่วไป สรุปข้อดีของยาดมสมุนไพรนี้ หอมสดชื่นจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้คัดจมูกวิงเวียนโปร่งสบายทันที ขนาดเล็กพกพาง่ายใช้ได้ทุกที่ ปลอดภัย ไม่มีสารเคมีระคายเคือง สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้คลิปเลย หรือสอบถามเพิ่มเติมทัก inbox มาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ด้วยนะครับ สวัสดีครับ